เลิกอีกคู่พอลล่าประกาศเลิก เอ็ดเวิร์ด สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ เลิกอีกคู่พอลล่าประกาศเลิก เอ็ดเวิร์ดเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทำเอาช็อกวงการเลยทีเดียว สำหรับประเด็นของอดีตนักแสดงพอลล่าและสามี โดยทั้งคู่ได้ตกลงเป็นแค่เพื่อนกันเพียงเท่านั้น ปิดฉากรักชีวิตคู่ 12 ปี โดยได้โพสต์ผ่าน IG Story พอลล่า เทเลอร์บัตเตอรี่โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้พอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่า เอ็ดกับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยามาสักระยะแล้วนะคะ แต่ความรักในความเป็นเพื่อนและความเป็นพ่อและแม่ของเด็กๆ ยังคงอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเสมอนะคะ อย่างไรก็ตามทีมงานช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าวขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ